สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาถึงที่บุ่งครับ วันนี้เราจะมาที่บุ่งมาดูอะไรกันเลยครับ ทุกคนรู้ไหมว่ามีอะไรครับ ไปดูกันเลยครับ นี่คือท่าเรือถีบครับไปเลยครับ
อ่า อ่า
เดี๋ยวหนูพาไปดูสัตว์ครับว่ามีสัตว์อะไรบ้างครับ
มีสัตว์อะไรบ้างอ่ะพาไปดูเลยครับ
มีเป็ด มีเต่า มีนกกระยาง มี โลมา มีรถ แล้วก็มีรถมินิครับ แล้วก็มีเรือ แล้วก็มีห่าน นี่ก็คือ แมวพ่นน้ำอยู่นี่ครับตามหนูมาเลยครับ
ครับผม
นี่ครับคือแมวพ่นน้ำครับ
แล้วทำไมวันนี้เขาถึงไม่พ่นล่ะลูก
เพราะว่าน้ำมันเต็มแล้วถึงเขาไม่พ่นแต่มีฟุตบอลตกอยู่ตรงนั้นอยู่
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็